แต่แหวกไผแหวกเจ้าหั่นน่ะแหวกบ้านแหวกจองหั่นน่ะ เฮาเป็นคนเดียวเฮาบ่กล้าไปหาคนเฒ่าไง ไปไปมามาก็ลูก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมครับ ก็ได้สัญญากับครูหมวยไว้ว่า ผมกับ คุณต้อยเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย จะมาปลูกก่อไข่จำนวน 10 ต้นนะครับนะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้มารวมกันจัดแสดงผลงาน ในงานวันอะไรครับ
โรงเรียนพระราชทานประกวดโรงเรียนพระราชทานเจ้า
ครับ ครับ อ๋อ นี่ฮะ
ค่ะ
กับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเนาะ
ผ่านพ้นไปด้วยดีเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ก่อไข่10ก่อนะฮะเขาได้มาปลูกให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับชุดที่ผมลงไปตะกี้นะฮะลง
เจ้า
จัดการให้ครูหมวยเรียบร้อยนะฮะ
เจ้า
เป็นได้พ้องครับ
ครูเหมยไป
เปิ้งใจครับ เปิ้งใจก็
เปิด ชอบมากเลยค่ะ มันจะกลายไปเป็นแหล่ง
ฮะ ครับ
ที่เด็กๆสามารถมาเก็บ ข้อมูลเรียนรู้
ครับ
ต้นไม้ประจำถิ่นของอำเภอแม่ใจอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
นะคะ ซึ่ง มดจัดแล้วค่ะครูชัย
ขึ้นมาข้างบนครับ
ครูชัยมดกัดแล้วค่ะ
โดนมดกัด ครับต่อครับต่อครับอาจารย์ ครับ
ค่ะ ซึ่งครูคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆในอนาคตข้างหน้า ซึ่งมันสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยนะในไคเนี่ย
ครับ
ถ้าในเชิงระบบนิเวศเขาก็จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนะคะ ซึ่งก็คือแหล่งน้ำจืด แต่ถ้าเป็นในทะเลเด็กๆก็คงจะต้องรู้จักต้นโกงกางใช่ไหมคะ แต่เด็กบ้านเราต้องรู้จักต้นไคร้
อืม
ไคร้ที่เห็นตรงนี้เนี่ยที่ครูชัยเอามาปลูกให้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นไคร้เมืองนะคะ
ครับ ครับ
คนบ้านเราก็จะเรียกว่าไคร้เมือง
ครับ
ซึ่งมันสามารถเอาไปเพาะเชื้อเห็ดทำเห็ดได้ใช่ไหมคะ ไคร้ตัวนี้ไหมคะ
จะมีอีกตัวหนึ่งครับ นั่นจะเป็นไข่นุ่นหรือไข่พริก แต่ตัวนี้ก็หลายคนก็บอกว่ามันออกเป็นเห็ดได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเป็นเห็ดได้เหมือนกัน
ครับ
มันคือเห็ดตระกูลไหนคะครูชัย
เป็นเห็ดขอนไม้ เห็ดขอนครับ
เห็ดขอนขาว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
โอเคค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ครูเองซึ่งก็ เป็นลูกหลานคนแม่ใจก็ยังไม่รู้จัก ประโยชน์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ ถ้าได้มาก็เอาไว้เรียนรู้พร้อมๆกันกับเด็กๆก็จะมีสตอรี่เล่าให้ฟังในอนาคตข้างหน้านะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูหมวยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูแลไคร้ทั้ง10ต้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และเดี๋ยวผมกับคุณต้อยเขตธรรมสัตว์ป่าหนองเลงทรายสัญญาว่าจะเข้ามาให้ความรู้เรื่องต้นไคร้เพิ่มเติม
ค่ะ ครูเหมยเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ครูชัยและคุณต้อยนะคะเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
ที่อนุเคราะห์มาร่วมปลูกต้นไคร้ให้กับเด็กๆ นักเรียนโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมค่ะ ขอขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็นี่นะครับผมก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะปลูกต้นไข่ในใจของนักเรียนไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเปิ่นละอ่อนบ่ฮู้จักต้นไข่นะครับครูถ้าบ่ฮู้จักต้นไข่ว่ามันมีประโยชน์จะใดแล้วก็อันมีตีมาตีไปจะใดในบ้านของละอ่อนเองเนี่ย ในการที่จะช่วยอนุรักษ์ก็คงจะทำได้ยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาถือว่าเขาได้ส่งทูตของหนองเลงซ้ายมา10คน10 ต้น
อ่ะ <laughs>
มาเชื่อมสัมพันธ์ทำความรู้จักกับ
ค่ะ
เด็กๆละอ่อนมาวอแล้วเดี๋ยวแหมน้อยครับเดี๋ยวถ้าหนองเลงซ้ายขุดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะทำการฟื้นฟูต่อไป
ค่ะ
ถ้าจะได้วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณหมวยอีกครั้งนะครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ ขอบคุณพี่ซิวด้วยนะครับ นี่ครับจุ๋ยผมคุดเมื่อกี้นี่ฮะนี่ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปใจบริการห้องน้ำบ้านพี่ซิว
น้ำมันไหล
<laughs> นั่นน่ะอะไรเหมือนกัน
เดี๋ยวเล่นเพจเร็วเอาเพจเลย
อะไรนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปอาบครับ
เดี๋ยวเราจะมีถ่ายคลิปครูชัยอาบน้ำ
<laughs> จะได้ก็ต้อง นี่ครับขอบคุณคุณต้อยนะครับวันนี้ครับนี่เดี๋ยวเขาจะไปสานต่อนะครับผมนี่โครงการต่างๆ
เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปครูชัยอาบน้ำค่ะ
<laughs> โอเคครับถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามเพื่อกำลังใจการทำงานของเคท่ามราชปาหนองซ้ายแล้วก็ของ
ไปเลยพี่ซิวเปิดน้ำเลย
G-Folk นะฮะแล้วก็มาติดตามกันว่าต้นไข่10ต้นนี้จะเจริญเติบโตจะได้กับน้องๆครับผม ในนี่ฮะ
ทำขึ้นเองอะ
พื้นที่ของโครงการโคกหนองนานะฮะ
ให้ดูห้องน้ำค่ะ หน้าฝนน่ะบ้านน่ะอะไรนะเนี่ย
เนี่ย ครูหมวยกับพาละออนปลูกผักต่างๆเยอะแยะมากมายครับใน
คนติดมา
โคกหนองนาตรงนี้นะฮะ
เอาไปปลูกไป
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ